สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังมาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องนี้เพื่อนของผมเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง มันก็เล่าว่ามันแอบชอบลูกสาวบ้านนั้น ซึ่งบ้านของหญิงสาวคนนั้นเปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเพื่อนของผมนั้นมันก็ชอบไปกินเกือบจะทุกวันเลย แต่จะไปกินในช่วงดึกๆนะ ร้านจะเปิดในตอนเย็นจนถึงเที่ยงคืน แล้วก็ได้ไปเจอกับสาวที่มันแอบชอบด้วย เพื่อนผมก็บอกว่า เธอจะมาช่วยพ่อขายในตอนดึกๆ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ผมยาว ผิวขาว และดูแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยยิ้มแย้มเลยครับ เพื่อนผมมันก็คิดในใจว่า เธออาจจะไม่อยากคุยกับใคร เพราะเกรงใจพ่อละมั้ง เพราะเท่าที่สังเกต พ่อเขาก็ดูแบบดุๆเข้มๆโหดๆหน่อย และเวลาที่ไปกินที่ร้านก็จะรีบสั่งแล้วก็ไปนั่งรอเลย พ่อเขาไม่ได้มีการชวนลูกค้าคุยเลยครับ และเพื่อนผมก็เล่าต่ออีกว่า เวลาที่มากินก๋วยเตี๋ยวแล้วจะเจอลูกสาวเขานะ่ะ ก็ต้องเป็นเวลาประมาณเกือบๆจะเที่ยงคืน เกือบๆจะปิดร้านเลยแหละครับ เพราะเคยมาในช่วงเย็นๆหรือหัวค่ำจะไม่เจอเลยครับ และในวันนั้นก็เช่นกัน ผมขอแทนเพื่อนว่าผมแล้วกันนะครับ ผมก็แวะไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านก่อนที่จะกลับเข้าบ้าน เวลาในตอนนั้นก็น่าจะประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง ผมเลิกงานกะดึก เลยแวะไปทานก่อนกลับบ้าน ไปถึงก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเลยครับ เส้นเล็กแห้ง เป็นเมนูประจำที่ผมกิน วันนี้ผมสังเกตว่าไม่มีพ่อเขาครับ มีแต่ลูกน้อง สักพักหนึ่ง ผมก็เห็นลูกสาว คนที่ผมแอบชอบนั่นแหละเดินออกมา แล้วเหมือนเธอกำลังจะเดินผ่านที่โต๊ะผมไป ผมก็เลยรวบรวมความกล้า ทักเธอเลยครับ เพราะเป็นจังหวะที่เหมาะคือไม่มีพ่อเขา ผมก็เลยเรียกว่า น้องครับน้อง เธอก็หันมาแล้วก็พูดว่า ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ผมก็แบบชวนคุยไปครับ พอดีว่าทิชชู่หมดนะครับ น้องเขาก็เลยตอบมาว่า ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปเอามาให้นะคะ รอสักครู่นะคะ ในตอนนั้นใจผมเต้นระรัวไปหมด แบบเขินอายนะครับ ยิ่งเห็นใบหน้าของเธอใกล้ๆแล้วก็ยิ่งใจเต้นรัวไปอีก จากนั้นน้องเขาก็เอาทิชชู่มาให้ครับ ผมก็เลยชวนคุยต่อว่า วันนี้พ่อไปไหนหรอครับ น้องก็เลยตอบมาว่า วันนี้พ่อไม่สบายค่ะ ผมก็ชวนคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง และน้องเขาก็ขอตัวกลับเข้าไปในร้าน ผมทานเสร็จก็เลยรีบกลับบ้าน ในคืนนี้แบบผมมีความสุขพิเศษมากเลยครับ ผมได้คุยกับน้องเขาสักทีหนึ่ง จนผ่านไปอีกประมาณ 2-3 วัน ผมไม่ว่างเลยครับ ก็เลยไม่ได้แวะไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน จนมาถึงในคืนนี้ ผมก็ได้แวะไปอีกครับ ไปถึงก็ไปนั่งที่โต๊ะเดิมเลยครับ คราวนี้พ่อของเธอนั้นก็อยู่ ผมก็เลยไม่กล้า แต่อยู่ๆสักพักหนึ่ง น้องเขาก็เดินออกมาพร้อมกับเอาก๋วยเตี๋ยวผมมาเสิร์ฟที่โต๊ะเองเลยครับ และน้องเขาก็กระซิบกับผมว่า พี่ รอร้านปิด พี่อย่าเพิ่งรีบกลับนะ รอหนูอยู่แถวๆนี้ก่อนนะคะ หนูมีอะไรจะคุยด้วย ผมก็แอบดีใจ คิดว่าน้องเขาอาจจะมีใจให้ผมด้วย ผมก็เลยตอบกลับไปว่าครับครับ พอผมกินเสร็จในตอนนั้นร้านเขาก็เริ่มเก็บของแล้วครับ ผมก็เลยรออยู่แถวๆนั้นแหละครับ จนกระทั่งร้านปิด ผมก็เห็นน้องเขาเดินมาจากทางไหนไม่รู้ อยู่ๆก็มาถึงตัวผมแล้วครับ แล้วน้องเขาก็พูดมาว่า พี่ หนูรู้แหละว่าพี่น่ะแอบชอบหนูอยู่ใช่ไหม หนูอยากให้พี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหม ผมก็เลยตอบไปว่าครับครับ น้องมีอะไรให้พี่ช่วยหรอครับ แล้วน้องเขาก็เล่ามาว่า จริงๆแล้วอ่ะ พ่อคนนั้นน่ะ ไม่ใช่พ่อของหนูจริงๆหรอกค่ะ เขาเป็นแค่พ่อเลี้ยงหนู เป็นผัวใหม่ของแม่ เขาอะทำร้ายร่างกายหนูกับแม่และพี่สาวหนูด้วย คือพ่อเขาไม่ให้พวกหนูกับพี่สาวออกไปไหนเลย ให้อยู่แต่ในบ้าน และเวลาที่พวกหนูหนีออกไปน่ะ คือหนูก็อยากไปไหนมาไหนบ้างนะคะ พอพ่อเขารู้เขาก็ดุด่าว่าหนูกับพี่ ทั้งตบทั้งตีหนู และพอแม่เข้ามาห้าม พ่อเขาก็ด่าแม่อีก ว่าตามใจลูกมากเกินไป ในตอนนี้น่ะ ที่สำคัญ แม่กับพี่สาวหนูน่ะ ถูกขังเอาไว้อยู่แต่ในบ้าน หนูสงสารพวกเขามาก หนูอยากให้พี่หาทางไปช่วยหน่อย พี่ช่วยหนูได้ไหม เธอพูดพลางร้องไห้เสียใจออกมา ผมได้ฟังดังนั้นก็เศร้าเสียใจยิ่งนัก ไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ ผมก็เลยรับปากเธอไปว่าจะช่วย แล้วเธอก็ยังบอกอีกว่า พี่พรุ่งนี้เป็นวันหยุดของร้าน ไม่มีใครอยู่ที่ร้าน พี่แจ้งตำรวจหรือพาคนมาช่วยพี่หนูกับแม่หนูด้วยนะคะ หนูฝากด้วยนะ จากนั้นเธอก็พูดอีกว่า หนูลาเลยนะพี่ แล้วเธอก็เดินหายลับเข้าไปในความมืด ผมก็อึ้งอยู่สักพักหนึ่ง นี่มันมีเรื่องแบบนี้จริงๆหรอเนี่ย จนกระทั่งในเช้าวันรุ่งขึ้น เป็นวันหยุดของผมพอดีเลยครับ ในตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้แจ้งตำรวจนะครับ ผมคิดในใจ ไปก็ไป ถ้าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ก็ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ คือในตอนนั้นผมก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับ จนเมื่อผมมาถึงร้าน ร้านก็ปิดจริงๆครับ ผมมาในตอนกลางวันนะครับ ผมก็เลยเดินแอบไปทางหลังบ้าน คือก็เห็นประตูแง้มอยู่ ผมก็เลยเดินเข้าไปในบ้าน ในตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะว่าพี่สาวกับแม่เขาอยู่ห้องไหน แต่มันเหมือนมีอะไรดลใจให้ผมเดินไปที่ห้องห้องหนึ่ง แล้วก็เห็นประตูมันถูกล็อกจากข้างนอก ผมก็เลยพยายามมองหากุญแจ ก็เห็นว่ามีกุญแจแขวนอยู่ข้างๆประตูนั่นแหละครับ ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า ผมก็เลยลองไขดู ปรากฏว่าเปิดได้จริงๆครับ พอผมเปิดประตูได้ ผมก็ตกใจครับ เขาข้างในนั้นก็ตกใจผมเหมือนกัน ผมเห็นเป็นผู้หญิงสองคนครับ น่าจะเป็นแม่กับพี่สาวของเธอนั่นแหละครับ สภาพก็คืออิดโรยมาก ตามเนื้อตามตัวมีรอยช้ำ ผมก็เลยบอกว่าผมมาช่วยครับ เขาก็ดีใจมาก ผมก็เลยรีบเข้าไปช่วย แล้วก็นำตัวออกมาข้างนอกบ้าน แล้วผมก็โทรแจ้งตำรวจและกู้ภัย พอกู้ภัยมาถึงก็นำสองคนแม่ลูกนั้นไปส่งโรงพยาบาลก่อนเลยครับ และตำรวจก็เข้าไปเก็บหลักฐาน และสืบหาตัวพ่อเลี้ยง จนไปเจอว่าไปพักอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง แล้วก็โดนรวบตัวไปครับ ในตอนนั้นผมก็สงสัยอยู่ว่า และน้องผู้หญิงคนนั้นล่ะเขาไปไหน ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยหรอ จนถัดไปอีก 2-3 วัน ผมก็เลยไปเยี่ยมพี่สาวกับแม่เขา ทางแม่กับพี่สาวเขาก็ขอบคุณผมอย่างมาก แล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่ได้ผมเขาสองคนคงจะไม่รอด และพี่สาวเขาก็ถามผมมาว่า แล้วคุณรู้ได้ยังไง มาช่วยเราสองคนได้ยังไงเนี่ย ผมก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่สาวเขาฟัง เมื่อพวกเขาได้ฟัง เขาก็ถึงกับน้ำตาไหล ผมก็เลยถามว่า เรื่องมันเป็นยังไงครับ พี่สาวเขาก็เลยเล่ามาว่า น้องสาวนะได้เสียชีวิตไปแล้ว เธอถูกพ่อเลี้ยงใจร้ายข่มขืนอย่างโหดเหี้ยม จนน้องเสียชีวิต เธอได้ตายจากไปแล้วเธอยังเป็นห่วงแม่กับพี่ สงสารน้องยิ่งนัก ผมได้ฟังแบบนั้นก็ตกใจอีกครับ เนี่ยที่ผมเจอ เธอไม่ใช่คนเหรอเนี่ย แต่ในตอนนั้นผมก็ไม่ได้นึกกลัวอะไรเลยครับ ผมคิดว่า น้องเขาคงคิดว่าผมน่าจะช่วยได้ เลยมาขอร้องให้ผมช่วย พูดแล้วผมก็คิดถึงเธอขึ้นมาเลยครับ เราน่าจะได้เจอกันไวกว่านี้ เสียดายจริงๆ ผมขอให้เธอไปสบาย ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะ และในคืนนั้นผมก็ฝันอีกว่า ฝันว่าเธอนั้นมาขอบคุณผม แล้วก็มาลา ใบหน้าของเธอนั้นซึ่งแตกต่างจากที่ผมเคยเห็นมาก เธอดูยิ้มแย้มแจ่มใส พอเธอยิ้มก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีกครับ และหลังจากนั้น ผมก็ไม่เคยฝันและเห็นเธออีกเลย เอาละค่ะ เรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณผู้ฟังได้ฟังกันแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปนี้แล้วกันนะคะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ